คือ ตามจริงแล้วเนี่ย PCX มันเป็นทางเลือกท้ายๆของผมเลยนะครับ ก็อย่างว่านะนะ บางทีรถที่ชอบกับรถที่ใช่มันก็มันก็ มันก็ไม่ใช่ มันก็คนละเรื่องกันอยู่นะครับ รถที่ชอบ โอ้โหแดดร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวดิ แสบตานะ อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง phot channel นะ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่จะมา เล่า ให้เพื่อนๆฟังว่า ทำไมผมซื้อ PCX นะครับ คือ ตามจริงแล้วเนี่ย PCX มันเป็นทางเลือกท้ายๆของผมเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะมาตัดสินใจเลือก PCX เนี่ย ผมจะมีรถอยู่หลายรุ่นหลายคันให้เลือกเลยนะครับ อ่า แล้วผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไม และทำไมผมถึงได้มาซื้อมัน นะ คือต้องเดิมทีแล้วผมเนี่ย ชอบ ชอบบิ๊กไบค์นะ ชอบบิ๊กไบค์ชอบ คือเล็งไว้เลยเนี่ย เล็งจริงๆคือตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ
No.
ผมชอบ ก็อย่างว่านะนะ บางทีรถที่ชอบกับรถที่ใช่มันก็ มันก็ มันก็ไม่ใช่ มันก็คนละเรื่องกันอยู่นะครับ รถที่ชอบมันก็ชอบหลายรุ่น แต่รถที่ใช่สำหรับเรานะ่ะ มันก็อาจจะเป็น รุ่นไหนก็ไม่รู้นะครับนะ ก็คือ กว่าที่จะมาลงเอยที่เจ้า PCX คันนี้นะครับ ผมก็ไปดู อันดับแรกเลยก็แล้วกัน คือ สิ่งแรกที่ผม ตั้งเป้าไว้แต่ก่อน ผมมีเงินอยู่แค่ หกหมื่น บาทนะครับ
No.
หกหมื่น บาท คราวนี้ผมก็เลยให้โจทย์กับตัวเอง ไม่ จะเรียกว่าเป็นโจทย์หรือเป็นเหตุผลก็ได้นะครับ หกข้อที่ผมตั้งให้กับตัวเองนะ ก่อนที่ผมจะไปซื้อคันนี้ผมมีเงินอยู่ หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาท อ่า ผมตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่ารถ ที่ผมจะซื้อในงบ หกหมื่น บาทเนี่ย จะต้องเป็นรถที่สวยนะครับ ต้องเป็นรถที่สวย แล้วก็ข้อที่สองนะ ต้องจะต้องไม่มีคนค้ำประกันนะครับ เหตุผลข้อที่สองหรือโจทย์ข้อที่สองที่ผมตั้งไว้ ในวงเงิน หกหมื่น บาทเนี่ยจะต้องไม่มีคนค้ำประกันนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ใคร มาค้ำให้ผม เพราะว่า ไม่อยากให้คนอื่นเขาไม่สบายใจครับ แล้วโจทย์ข้อที่สามเหตุผลข้อที่สาม ต้องเป็นรถที่มีหม้อน้ำนะครับ ต้องเป็นรถที่มีห้องหม้อน้ำ นะ ข้อที่สี่ต้อง ใช้บรรทุกของได้เยอะอืมนี่ข้อข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ ส่วนข้อที่ห้า เป็นรถที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ แล้วก็ข้อที่หกนี่เป็นรถที่มี ศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับอันนี้คือเหตุผลหกข้อหรือโจทย์หกข้อที่ผมตั้งไว้ก่อนที่ผมจะ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วคราวนี้ คราวนี้มันไม่ใช่ว่า ทั้งหกข้อที่ผมตั้งไว้นะมันจะใช่ pcx ทีเดียวนะนะครับตอนแรกผมไปดูเลยเนี่ยผมเข้าศูนย์ Big Wing นะ Big Wing Honda Big Wing ที่อุดรธานีผมเข้าไปดู ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คือมันเป็นรถที่สวยไง มันเป็น เป็นรถที่ชอบอ่ะ <laughs> เป็นรถที่ชอบ แต่คราวนี้ไปดูเงื่อนไขของเขาเนี่ยเงินที่ผมใช้ดาวหมื่นหกหมื่นบาทเนี่ยมันมันก็ มันก็ มันก็ งวดมันแพงนะและอีกอย่างก็คือ อ่าใน ใน คือก็ขอเสริมไปในข้อที่ ข้อที่สองหน่อยก็แล้วกันว่าต้องมีคน จะต้องไม่มีคนค้ำเนี่ยภายในไม่มีคนค้ำเนี่ยผมจะ ใช้เงินผ่อนไม่เกิน สองพัน บาทด้วย อ่ะเงื่อนไขผมเริ่มมีข้อที่เจ็ดเข้ามาแล้วตีเป็นข้อที่เจ็ดแล้วหรือเสริมเข้าไปก็ได้ คือผมจะตั้งงบไว้ว่าผมจะไม่ผ่อนเนี่ยจะต้องไม่เกิน สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ มันเกินไง ก็เนาะค่าตัวเขาก็ สองแสนกว่าบาทแล้วสำหรับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ก็ ก็ ก็ปรึกษากับเซลล์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ มันก็แพงนะแพงมันสวยแต่มันก็แพง ก็เข้าไปหลายศูนย์นะครับก็ออกมาจาก Big Wing แล้วก็ไป Honda มั่ง ก็ไปดู Forza นะครับ Forza ก็สวยนะ รถ Forza ก็สวย Forza สามร้อยนะครับ ขอถามเงินดาวหกหมื่นบาท ก็ค่างวดก็แพงอยู่นะครับ หกหมื่นบาทเนี่ยค่างวดก็ยังตกไปอยู่ที่ สามสี่พัน นู่นประมาณนู้นนะครับ ก็หลายก็เกือบปีแล้วก็อยู่ราวๆนู้นนะครับ ก็ไม่ไหวนะ ก็ก็ยัง ก็ยังถือว่าแพง แล้วก็ข้ามไปค่ายยามาฮ่าก็จะเป็น X-Max นะครับ ไปดู X-Max ไว้ก็ก็ไม่ต่างอะไรกันเลยกับ Forza ก็สูสีกันเลยทั้งราคา นะ Forza แล้วก็ไป X-Max สามร้อย นะครับตระกูล สามร้อย แล้วก็คืนมาที่ Honda อีก คันนี้มาดูรถ Naked เป็น ซี บี สามร้อย เอฟ ส่วน สามร้อย อาร์ ผมไม่ชอบนะครับ รถสปอร์ต นะ ก็ผมชอบเป็น Naked ก็แสนสองหมื่น กว่าบาทเกือบแสนสามนะครับ ก็ค่างวดก็เกิน สองพัน บาท นะ ก็เกิน มันก็เลย ไอ้นั่นนะ แต่ตอนแรกยังไม่ได้ดู PCX เลยนะครับเนี่ย ไม่ไม่ได้ดู PCX เลย นะ คราวนี้ก็เลย กลับมาบ้านนานอยู่เหมือนกัน ก็มาดูที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ในหกข้อและเจ็ดข้อหกข้อนี่แหละครับ แต่เสริมไปอีกอย่างคือต้องผ่อนไม่เกิน สองพัน บาท ก็เริ่มจะไม่ได้ละ ก็เลยหันมาดูรถเล็กก็เริ่มจะมีตัวเลือกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ลงมานะครับ ก็จะมีนี่แหละเจ้า PCX ก็มี PCX นะครับ มี เอ็น แม็กซ์ มี อาร์ สิบห้า มี ซี บี อาร์ นะครับ แล้วก็มี Aerox นะ มี Aerox มี Click นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่มีก็เข้าข่ายว่าต้องมีหม้อน้ำนะครับ ว่าต้องมีหม้อน้ำ คราวนี้ มาดูเงื่อนไข มาดูโจทย์ เหตุผลหรือโจทย์ข้อที่ ต้องบรรทุกของได้เยอะ ผมก็ต้องตัด อาร์ สิบห้า กับ อืม ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกไป ก็จะเหลืออยู่ Aerox เอ็น แม็กซ์ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ อ่า PCX เนี่ย แล้วคราวนี้ทำไมผมตัดสินใจอันนี้นะครับ ผมว่า คือ ก็ผมมาดูที่ ต้องเป็นศูนย์นะ ต้องเป็นศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้าน กับพอดีมันมีเจ้าตัว Honda เนี่ยครับ อยู่ อยู่ใกล้บ้านที่สุด นะ แล้วมันก็ตรงกับประเด็นที่หนึ่งด้วยก็คือรถมันก็สวยนะ มันเป็นรถที่สวย แล้วก็ถ้าผมดาวที่ หกหมื่น บาทเนี่ย ผมไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ ศูนย์บริการที่บ้านเนี่ย แล้วมันเป็นรถที่มีหม้อน้ำเนี่ย เนี่ยมันก็เข้าข่าย อ่า เข้าข่ายที่ผมตั้งโจทย์ไว้ ตั้งเหตุผลไว้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นบรรลุบรรขอโทษนะครับ ต้องเป็นรถที่บรรทุกของได้เยอะนะ ก็คือมันมี U-box นะครับ นี่แหละ U-box เขาค่อนข้างกว้างนะ กว้างเลย นะครับ เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ขี่ไปไหนก็ได้นะครับ ไปตลาดไปอะไรก็ได้ อ่าแล้วก็นี่นะครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายก็คือเป็น ต้องเป็นรถที่มีศูนย์บริการอยู่ใกล้บ้าน ก็คือเหตุผลเดียวเนี่ยนะครับ ที่เขาที่ที่ผมเลือกเอา PCX ที่ไม่เลือก NMAX ตอนแรกเนี่ย NMAX นะครับ ก็คือคลิก แล้วก็ Aerox เนี่ยผมตัดออกไปแล้ว ก็มีก็เหลืออยู่แค่ NMAX แล้วก็ตัวนี้แหละ PCX ก็คือเหตุผลที่ผมเลือกเอาตัว PCX ที่ไม่เลือก NMAX ก็เพราะ ศูนย์บริการฮะ NMAX มันก็เป็น Yamaha ก็จะอยู่ไกลนิดนึง นะครับ นะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมเลือกนะครับ คือโจทย์คือเหตุผลที่ผมเลือกซื้อ รถ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนเพื่อนๆมีเหตุผลอะไรหรือว่ามีโจทย์ให้กับตัวเองยังไงทำไมถึงซื้อ PCX นะ เพื่อนๆก็ลองตอบ กันเล่นๆก็ได้ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเหตุผลแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ เหตุผลส่วนตัวของผม นะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตอบเข้ามาเล่นๆกันก็ได้นะครับ ก็ยังว่านะ บางทีรถ <laughs> รถที่ชอบกับรถที่ใช่มันก็ ต่างกัน แต่รถคันนี้ผมเลือกมาแล้วมันก็เป็นรถที่ใช่นะครับ ส่วนรถที่ชอบมันก็มีเยอะนะครับ นะ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย